สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 12 พฤษภาคม กับดิฉันอัญชันทรงพุทธ คุณผู้ชมคะเมื่อช่วง 2 วันที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง มีรายงานเหตุน้ำป่าไหลหลากทำให้มีคนติดอยู่บนสันดอนทรายกลางแม่น้ำที่นครไทจงและเมืองฮวาเหลียน โดยที่ไทจงนั้นเป็นแรงงาน Indonesia 13 คนที่ไปตกปลาเจอน้ำป่าไหลหลาก เดชะบุญไม่มีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
หน่วยดับเพลิงระดมเรือยนต์เข้าปฏิบัติการช่วยเหลือท่ามกลางกระแสน้ำเชี่ยวเมื่อช่วงเช้าวานนี้บริเวณสถานีสูบน้ำคลองต้าตู้นครไทจงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจนพัดสะพานชั่วคราวสำหรับรถจักรยานยนต์พังเสียหายทำให้แรงงาน Indonesia 13 คนที่นัดหมายกันไปตกปลาในพื้นที่ดังกล่าวติดอยู่บนสันดอนทรายโชคดีที่เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัยขณะเดียวกันเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ลำธารปาลีวานตำบลฟงปินเมืองฮวาเหลียนก็เกิดน้ำป่าไหลหลากส่งผลให้นักปีนเขา 23 คนติดอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามของลำธารหลังเจ้าที่เดินทางมาถึงพื้นที่ในช่วงเย็นก็ได้ทำการขึงเชือกเพื่อขนส่งสิ่งของจำเป็นและดำเนินการช่วยเหลือจนสามารถพาทั้งหมดข้ามกลับมาได้อย่างปลอดภัย
于夜间雨势稍歇后，溪水开始趋缓，然后于上游架设绳索系统，然后由本局人员至对岸协助民众脱困。
เมื่อช่วงเช้าวันนี้ยังเกิดเพลิงไหม้ที่ถังเก็บน้ำมันแห่งหนึ่งของโรงกลั่นน้ำมันต้าหลินบริษัทปิโตรเลียมไต้หวันในเขตเสียวกังนครเกาสงเบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากฟ้าผ่าอย่างไรก็ตามไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้ติดค้างภายในส่วนสาเหตุที่แท้จริงของเพลิงไหม้นั้นยังอยู่ระหว่างการสอบสวน นอกจากนี้เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่เขตเหอผิงนครไทจงก็เกิดเหตุดินโคลนถล่มทำให้ต้องยกเลิกเที่ยวเดินรถบนถนนเลี่ยงจงเหิงในช่วง 7 นาฬิกาโดยกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศทั่วไต้หวันจะเริ่มกลับสู่สภาวะปกติโดยจะเหลือเพียงพื้นที่ภาคใต้ฮัวเหลียนและไถตงที่จะยังคงมีฝนตก
เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว สภานิติบัญญัติไต้หวันผ่านกฎหมายเพิ่มวันหยุดนักขัตฤกษ์ 4 วัน และประกาศให้วันแรงงานแห่งชาติเป็นวันหยุดราชการอีก 1 วัน รวมเป็น 5 วัน กลุ่มสิทธิแรงงานแสดงความชื่นชม พร้อมชี้ว่าช่วยลดความเสี่ยงของการทำงานเกินเวลา แต่ภาคอุตสาหกรรมมองว่าอาจทำให้จำนวนบริษัทที่สั่งให้หยุดงานโดยไม่มีค่าจ้างเพิ่มขึ้น
สภานิติบัญญัติไต้หวันผ่านร่างกฎหมายเพิ่มวันหยุด 4+1 วันซึ่งทำให้แวดวงอุตสาหกรรมแสดงความวิตกกังวลถึงความกดดันจากภาษีศุลกากรและอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราโดยยกตัวอย่างว่าวันหยุดพายุไต้ฝุ่นเพียง1วันก็สามารถทำให้ขาดทุนถึง 30,000 ล้านเหรียญไต้หวัน
那你一天就差不多差了300亿嘛。那我们现在是一下子也没有讨论，也没有合理的说服力哦，一下子就5天嘛。
最近的贸易战就已经很多的无薪假或是裁员了，那么这样4天的话，多少也会有所影响的。
สมาคมส่งเสริมการค้าและอุตสาหกรรมระบุว่าการแก้ไขกฎหมายมีความหมายในเชิงบวกแต่จำเป็นต้องพิจารณาถึงผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการผลิตธุรกิจบริการและวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่ต้องพึ่งพาการจัดตารางงานพนักงานเป็นกะเพื่อเร่งผลิตสินค้าตามคำสั่งซื้อพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลเสนอเงินอุดหนุนและสิทธิประโยชน์ในขณะที่กลุ่มแรงงานหวังว่าการแก้ไขกฎหมายนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาชั่วโมงการทำงานที่มีมาอย่างยาวนานในไต้หวันแรงงานส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการเพิ่มวันหยุดแต่ก็มีคนบางส่วนมองว่าควรคำนึงถึงฝ่ายนายจ้างด้วยเพราะทั้งสองฝ่ายมีความเกี่ยวพันกันหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งล้มลงก็จะกระทบอีกฝ่ายหนึ่งด้วย
คุณผู้ชมคะขบวนการมิจฉาชีพมีกลลวงใหม่อีกแล้วค่ะอ้างว่ามีโครงการวิจัยปลอมที่จะมอบเงินรางวัลจำนวนมากเพียงแค่ทดลองใช้ยาตัวใหม่แต่ต้องจ่ายภาษีล่วงหน้า1ล้านเหรียญไต้หวันเนื่องจากมีพิรุธน่าสงสัยพนักงานธนาคารรู้สึกผิดปกติขณะที่เหยื่อถอนเงินสดจึงแจ้งตำรวจและสามารถสกัดการฉ้อโกงครั้งนี้เอาไว้ได้ พนักงานธนาคารและตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมหญิงผู้หนึ่งซึ่งเธอเชื่อว่าไม่ได้ถูกหลอกและยืนยันจะถอนเงินสด1ล้านเหรียญไต้หวันเหตุเกิดที่ไทจงหญิงคนดังกล่าวทราบจากคนรู้จักว่ามหาวิทยาลัยจีนแห่งฮ่องกงกำลังทำโครงการวิจัยแพทย์แผนจีนผู้ที่เข้าร่วมทดสอบยาสมุนไพรจีนตัวใหม่จะได้รับเงินรางวัลจำนวนมากจึงสมัครเข้าร่วมหลายสัปดาห์ต่อมาได้รับยาทดลองจริงแต่อีกฝ่ายเรียกเก็บภาษีล่วงหน้า1ล้านเหรียญเพื่อแลกกับเงินรางวัลมูลค่าสูงถึง 200,000 ดอลลาร์สหรัฐยังดีที่พนักงานธนาคารรู้สึกผิดปกติจึงแจ้งตำรวจและสามารถสกัดการฉ้อโกงครั้งนี้เอาไว้ได้ คุณผู้ชมคะแม้ห่วงโซ่อุตสาหกรรมระดับโลกจะมีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงจากนโยบายภาษีของโดนัลด์ทรัมป์แต่อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ยังคงแข็งแกร่งค่ะบริษัทในแคนาดาจัดอันดับ 50 บริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกโดย 3 อันดับแรกได้แก่ Microsoft Apple และ Nvidia ส่วนบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในเอเชียคือ TSMC อยู่ในอันดับที่ 10 ของโลก
ความเคลื่อนไหวของอุตสาหกรรมทั่วโลกยังคงเป็นที่จับตามอง โดยเฉพาะอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำในเวทีเศรษฐกิจโลก ล่าสุดบริษัทสื่อดิจิทัลด้านการเงินและเศรษฐกิจจากประเทศแคนาดาได้เผยแพร่กราฟิกจากอันดับ 50 บริษัทที่มีมูลค่าตลาดสูงที่สุดในโลก ผลปรากฏว่า 8 ใน 10 อันดับแรกเป็นบริษัทจากสหรัฐทั้งหมด โดย 3 อันดับแรกได้แก่ Microsoft Apple และ Nvidia ขณะที่บริษัทจากเอเชียที่มีมูลค่าสูงที่สุดคือบริษัทไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์หรือ TSMC ซึ่งครองอันดับ 10 ของโลก
第一个是国际地位，台积电的先进制程占全世界90%啊，成长性，台积电每年的营收能够成长20-30%。
TSMC มีมูลค่าตลาดเกือบ1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายจากปัญหาการขาดแคลนแรงงานและต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นหลังขยายการลงทุนในสหรัฐแต่สถานะในเวทีโลกของบริษัทยังคงมั่นคงจากข้อมูลล่าสุดพบว่านายเว่ยเจ้อเจียงประธานบริษัท TSMC ได้เข้าซื้อหุ้นของบริษัทจำนวน 20,000 หุ้นในช่วงราคาตกต่ำเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาโดยคาดว่าใช้เงินประมาณ 16.82 ล้านเหรียญไต้หวัน
的话，那就代表说，第一个，他在半导体的这一部分的谈判，我想他应该是最当事人嘛。好，那他自己买的话，代表说对台积电有相当的信心。
นายเจนเซ่นหวงผู้ก่อตั้งบริษัท NVIDIA กำลังจะเดินทางเยือนไต้หวันเพื่อร่วมงาน Computex งานแสดงสินค้าคอมพิวเตอร์ที่จะมีขึ้นในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้ทำให้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานักลงทุนต่างชาติแห่ซื้อหุ้นไต้หวันจำนวนมากถึง 78,050 ล้านเหรียญไต้หวัน โดยหุ้นที่ถูกซื้อเกินเป้าล้วนเป็นหุ้นของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับห่วงโซ่อุตสาหกรรม AI
เมื่อวานนี้พิธีแห่เจ้าแม่มาจู่แห่งหมู่บ้านปายสาถุนเสร็จสิ้นลงอย่างราบรื่นแล้วค่ะผู้ศรัทธาจำนวนมากถือโอกาสช่วงสุดท้ายเข้าร่วมพิธีก่อนที่ขบวนแห่จะเคลื่อนกลับศาลเจ้าเดิมส่งผลให้ถนนสายหลักของตำบลทงเซียวเมืองเหมียวลี่เนืองแน่นไปด้วยผู้คนในปีนี้ยังสร้างสถิติใหม่หลายรายการด้วย แม้สายฝนจะโปรยปรายแต่ไม่ได้ทำให้แรงศรัทธาลดน้อยลงขบวนแห่เจ้าแม่มาจูแห่งศาลเจ้ากงเทียนกงหมู่บ้านปายสาถุนเริ่มออกเดินทางจากที่ว่าการตำบลทงเซียวตั้งแต่เช้าตรู่ของวันที่ 11 พฤษภาคมกลับถึงศาลเจ้าเดิมในเวลา 15:45 น.ถือเป็นการสิ้นสุดพิธีแห่ที่ใช้เวลา 9 คืน 10 วันปีนี้สร้างสถิติใหม่หลายรายการอาทิมีคนลงทะเบียนร่วม 330,000 คนเป็นครั้งแรกที่กระทรวงคมนาคมจัดบริการผู้ศรัทธาด้วยรถไฟความเร็วสูงและรถไฟธรรมดารวมถึงรถบัสอีกทั้งเป็นครั้งแรกในรอบ 200 ปีที่ขบวนแห่แวะพักที่ศาลเจ้าบนภูเขาที่เมืองนันโถถือเป็นจุดพักที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์